พังมาขนาดไหนแล้วครับ กับการที่คาดหวังแล้วก็ไม่เป็นดั่งใจ สุดท้ายเราเป็นคนที่หงุดหงิดหัวเสีย และทำให้ทีมพังครับ ในช่วงที่ผ่านมาครับผมได้มีโอกาสโค้ชให้กับเจ้าของกิจการหนึ่งท่านครับ บุคคลคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับในระดับที่เรียกว่าโอเคเลยนะครับ แล้วเขาเองเกือบแล้วครับ เกือบที่จะมีความสุขได้สุดๆแล้วครับ จนเขามาติดในประเด็นนี้คือเขาทำงานกับทีม แล้วทีมงานไม่ได้ดั่งใจครับ เพราะเขามีความคาดหวัง แต่ความคาดหวังจริงๆแล้วนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมากๆครับ เพราะถ้าคุณคาดหวัง คุณจะผิดหวังครับ คนทุกคนไม่ได้เกิดมาเหมือนกัน ไม่ได้มีทรัพยากรเหมือนกัน ไม่ได้มีชั่วโมงบินในชีวิตเท่ากันครับ งั้นการที่คุณไปประทับตาใครว่าคนคนนี้ต้องเป็นแบบนี้มันคือการไม่ได้มองความเป็นจริงครับ แต่คุณกำลังมองเกินความเป็นจริงเวลาคุณคาดหวังไว้สูงเกิน จริงๆนะครับมันมีคำคำหนึ่งนะครับระหว่างคำว่า expectation กับ hope หรือคำว่าคาดหวังกับมีความหวังครับ เวลาเราคาดหวังครับ ถ้าเราไม่ได้เราจะผิดหวังเราจะทุกข์สภาวะอารมณ์เราจะแย่ครับ แล้วเราจะจัดการการสื่อสารของเราได้ไม่ค่อยดี เราอาจจะพูดจาแย่ๆต่อว่าตำหนิ จนคนรู้สึกเสียใจครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ถ้าคุณมีความหวัง มันมาจากมุมมองที่คุณเคารพคนคนนั้นที่เขาเป็นเขา เคารพในทรัพยากรที่เขามี และรู้จักคนคนนั้นในฐานที่คนคนนั้นเป็นคนคนนั้นจริงๆครับ ดังนั้นถ้าเขาดีขึ้นมันคือกำไรครับ แต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็ไม่เห็นต้องเสียใจอะไรเลยนี่ เพราะฉันก็ยอมรับได้แล้วกับคนคนนี้ที่เขาเป็น และถ้าคุณอยากจะเรียนรู้นะครับวิธีคิดในการปล่อยวางตัวตนตัวเอง เพื่อจะขับเคลื่อนผลลัพธ์อย่างมีความหวัง ไม่ใช่อย่างมีความคาดหวังนะครับ ผมอยากจะเรียนเชิญให้คุณมาเรียนรู้ศาสตร์ ที่เรียกว่า coaching ครับ ถ้าเราฟังมาถึงตรงนี้นะครับ โอมเองอยากจะเชิญชวนจริงๆนะว่ามาเรียนกันเถอะศาสตร์ที่เรียกว่า Peak Performance Coach เนี่ยครับผมจะสอน 2 วันเต็มๆ 2 วันนี้เราจะเรียนรู้วันแรกครับเป็นทฤษฎีเยอะมากครับ จะเข้มข้นด้วยแนวคิดทักษะ framework กระบวนการและรวมถึง competency หรือสมรรถนะหรือคุณสมบัติที่โค้ชเก่งๆ จะต้องมีครับโอ้โหเราจะลงรายละเอียดเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจรรยาบรรณการเปิดใจคนด้วยจิตวิทยานะครับหรือว่าจะเป็นมิติของการสื่อสารยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงมากๆครับและก็เป็นการจับประเด็นสะท้อนยังไงแบบโค้ชมืออาชีพเนาะฟังยังไงเนี่ยให้ทะลุถึงใจคนไปเลย และวันที่2ครับโอมจะอยู่ตรงนั้นจริงๆครับในการสนับสนุนให้คุณได้ปฏิบัติการ coaching กันจริงๆกับเพื่อนในห้องครับนั่นแปลว่าคุณจะหยิบปัญหาจริงๆในชีวิตคุณ คุณจะหยิบปัญหาธุรกิจของคุณมาปัญหายอดขายของคุณมาปัญหาคนในองค์กรของคุณมา และโค้ชกันสดๆในห้องนั้นเลยครับผมบอกเลยว่าจะเป็น 2 วันที่เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมครับและรู้ตัวอีกทีครับอ้าวโค้ชเป็นได้แล้วนี่นะมันง่ายแค่นี้เองเหรอและนั่นคือหัวใจของหลักสูตรนี้จริงๆครับเพราะเราใช้เวลาอันสั้นมากๆ ที่ได้ผลลัพธ์ที่มหาศาลมากๆครับและเดี๋ยวคุณจะเข้าใจครับว่าทำไมผมถึงเชียร์ขนาดนี้ เมื่อคุณเรียนจบคุณจะรู้เลยครับว่าของจริงของการโค้ชเนี่ยเป็นยังไง